ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะท่านนายก อ๋อไม่ใช่นายกอ่ะล่าสุดนะคะ หลายๆคนก็รู้แล้วนะคะว่าก็คือว่ามีคลิป เสียงของนายกกับฮุนเซนเนี่ยหลุดออกมานะคะพูดถึง แบบว่ากองทัพภาคที่3นู่นนี่นั่นนะคะช่วยหลานหน่อยนู่นนี่นั่นหลายคนได้ฟังแล้วอ่ะ นายกโทรหากองทัพนายกโทรหาแม่ทัพภาคที่3เรียบร้อยแล้วทีนี้นะคะเราสรุปใจความสำคัญล่าสุดที่นายกให้สัมภาษณ์มาได้เขาบอกว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วค่ะความต้องการของท่านจริงๆคือความนิยมในประเทศโดยไม่สนใจว่าจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไรเมื่อผู้นำสองท่านคุยกันส่วนตัวแต่มีการอัดคลิปแล้วปล่อยมาแบบนี้แน่นอนแหละค่ะว่าดิฉันเนี่ย ไม่ได้เป็นคนปล่อยก็ตามนั้นจะได้เข้าใจจุดประสงค์นะคะ เราแค่เจรจาเพื่อต้องการสันติภาพต่อไปไม่มีการพูดคุยส่วนตัวแล้วนะคะ เพราะมีปัญหาในเรื่องของความไว้ใจ นาทีนี้ถ้าดิฉันเป็นฝ่ายตรงข้ามกองทัพจริงๆทำไมต้องรอกองทัพ ก็ไม่รอสิก็ไม่ใช่ไงคะ แล้วแฮชแท็กแบบเลวมากแฮชแท็กคือนายกคลิปหลุด ไม่ใช่ คลิปเสียงนะคะพูดให้ดีอ่ะก็ยังเป็น กรณีพิพาทกันเนาะเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันต่อไปนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ หลานคนนี้คงไม่ไว้ใจ คุณลุงคุณน้าคุณอะไรไม่รู้อีกแล้ว ตามดูค่ะ